สวัสดีครับ วันนี้ก็มาแวะเยี่ยมตาเลี้ยงนกครับ วันนี้ก็วันหวยออกวันที่ 16 ครับ ก็มาเยี่ยมนักรบนิรนาม ก็มาเยี่ยมตาเลี้ยงนกครับ ตอนนี้ครับ โอ้ นกเยอะเหมือนเดิมครับนี่ มาจากไซบีเรียครับเนี่ย หนีหนาวมาจากไซบีเรียครับ โอ้ ก็มีพอได้ดูอยู่ครับวันนี้ครับ โทษ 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 กล้องโทรศัพท์มันก็ไม่ค่อยถ่ายไม่ค่อยได้ครับ โอ้ เป็นประเภทนกกินปลาครับนี่ เยอะแยะเลยครับ ยังมีครับ ยังอยู่อยู่ครับนี่ ยังไม่ไปไหนครับ ยังกลับมานอนที่เดิมอยู่ ไม่ได้มา 2-3 วันแล้ว โอ้ เห็นคนรถก็เยอะ เป็นประเภทนกกินปลาครับเนี่ย โอ้ โทษ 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 ก็มันร้องกันตอนกลางคืน ก๊อก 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 เดือน 11 12 ครับ อยู่บนท้องฟ้าครับ เป็นประเภทนกกินปลาครับ ถ้าภาษาอีสานก็นกเจ้านอนเว็น <laughs> เอ๊ะ มันมานอนเว็นได้นี่ มานอนกลางวัน <laughs> ปลาบ่อก็หมดแล้วนี่ ตาเลี้ยงไว้เนี่ย ปลาเท้า ขาวโพลนเลยขี้มันครับเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดาครับ เป็นร้อย หลายร้อยครับ หนีหนาวมาจากไซบีเรียครับเนี่ย ตัวใหญ่ด้วยครับ เสียงอีการ้องครับ ตานกมันเริ่มหลายแล้วบ่นี่
เริ่มเข้ามาแล้ว
เริ่มเข้ามาแล้ว โอ้ ตาก็อยู่คนเดียวเนาะ อยู่กับธรรมชาติได้นี่ เพราะว่ามันนกอันนั้น นกเจ้านอนเว็นนะ
เออ นกเจ้านอนเว็นก็มีนกอันนั้น
คอยาวๆ นะ
เออ นั่นละนกเจ้าใหญ่ก็มี
เจ้าใหญ่เด้น่ะ มันนอน มันมานอนกลางเว็น มันนอน มันหากินกลางคืนนกซุ่มนี่
ขึ้นก็ออกอยู่ตั้งแต่คืน
เจ้านี่หาตัวยากเด้ อยู่ในป่าในดงนี่ ได้ยินแต่เสียงเว้า
อยู่กับธรรมชาติไปซั่นล่ะ
อยู่กับธรรมชาติครับเดี๋ยว80 กว่าปีแล้วอยู่คนเดียวครับ โอ้ย ถ้าชอบมาดูธรรมชาติดูนกก็มานะครับ เชิญครับเนี่ยอยู่แถวเนินพะเนาเนี่ยแหละครับ
เป็นแฟนก่อน
นกนานาชนิดครับ มาจากไซบีเรียครับหนีหนาวครับ ไม่ใช่นกประจำถิ่นครับ แปลกๆครับ
นกอพยพ
<laughs> นกเป็นนกอพยพ
ก็ไปแบบไปมาๆของมัน
ไปไปมามาละตาประมาณ แต่มาย่ำหนาวนะย่ำฝนมาสูงนี่
อากาศหนาวมันก็มา
ผมว่ามันแถวไซบีเรียมันจะเป็นน้ำแข็งหิมะตกวะมันอยู่แถวใดวะนี่
มันอยู่ใกล้ๆกัน
มันหากินป่ายากเด้ป่ามันเป็นน้ำแข็งน้ำมันเย็นเด้มันก็มาหาอยู่ประเทศไทยแล้วบินมาจะว่าจาก4,000 ไมล์ได้เด้เนี่ย
มาลาวลัดมัน
มันมาลาวมานี่แล้วโอ้ลาวมากินว่าไซมันอยู่รัสเซียนี่ว่าไซบีเรีย
ใกล้ๆเฮานี่
กับ
กวางรัสเซียประเทศรัสเซียมันกว้างเลย
ไกล ที่รัสเซียมันติดจีนบ่ฮะบ่ <laughs> มันติดจีนตัวมันเคยเห็นแต่เสียเด้มึงในแผนที่นะติดจีนเจ็ดเอเชียติดเอเชียติดยุโรปพุ่นเนี่ย
พูดแล้ว
พุ่นโปแลนด์ไปพวกตั้งพุ่นยุโรปพุ่นอันช่วงมันรัสเซียฝรั่งอยู่แถวลาวนี่ก็เตี้ยๆซ้ำเฮานี่แหละ
แล้วเขาวันกันเลย
แล้วมันมีหลายเผ่าพันธุ์นะทำคนไทยก็มี แต่ว่าอยู่โซนยุโรปอะสูงไง
แม่นแล้วซุ่มเขา
โซนอยู่ทางเอเชียตัวน้อยๆนั่นดอก สูงประมาณ170 80เนี่ยผมเบิ่งอะโอ้มีแต่เครื่องใหม่เนาะ
ก็เครื่องใหม่หก
โอ้ตานี่ขนาดไว้เนาะเจ้ามีความสุขอยู่กับธรรมชาติครับ <laughs> ปลาสองบ่อนี่จะไปขายได้เงินหลายหมื่นเลยเนาะตาเนาะปล่อยให้นกกินบัดเนาะเป็นบ่จ้าสิไปสามันเห็นหยังเนาะเมื่อยมันบ่มีผู้สาให้แล้ว
สามสาม
มันปล่อยให้ปลากินบัด <laughs> ผมว่ามีแต่ตัวใหญ่นะมันกินบ่ได้นะผมเบิ่งและปลาแรดก็มีตาฮะ
นี่แหละเลี้ยงซุ่มเลี้ยง
ปลาแรดตัวใหญ่เว้ยฮะ
ตัวละกิโล2 กิโล
ตัวละกิโล2 กิโลมันบ่อนร้อยเห็นแต่แผงเลือดๆๆเลยเจ้าซื้อเลขว่าตา
ซื้อนี่บ่มีเงิน
มาซื้อมาซื้อตาก็ไม่ชอบเล่นหวยนะครับ <laughs> แกไปเล่นหวยเล่นเบอร์หรอกครับ พูดไปกันแหละครับแต่ว่านักรบนิรนามไม่ชอบเล่นครับ
คือเขาก็
มันจะไปแว่นักรบอยู่นี่
เขาก็หักบ่ได้ เก็บตัว
เออ
ชื่อปกโป้นจะออกบ่หั่นน่ะ
ครับผม ตาซื้อปกเป้าซื้อหยังเลขหยังล่ะ
มัน84เว้ย
โอ้ 784เลขนักรบต้นเอ้ย 784เรามัก8เต้นผมมัก8998นะเลขวันพระนะ
วันพุธมันเป็นสีน้ำสีวันอ่อนพุธ
โอ้มันพูดเป็น4วะ
น้ำสี
8448บ่
84 83ไปซั่นน่ะ
โอ้82นำเนี่ยคันแปด 82 83 84เนาะ
เด็กก็ผู้ชาย
นี่กบตาก็
มัน80นะ
คิวเหมือนกันนะครับ บางครั้งครับ
เขาอยู่
ก็คนอยู่คนเดียวครับ ก็ธรรมดาล่ะครับเฮ้ยมาอยู่ในผ้าดิหาจนไปแห้ง
นอนดงนอนป่าเลยแหละ
โอ้มาหาลี่อยู่ป่าอยู่เว้ย
บนคนบ่เห็นคนแล้ว โอ้ยว่าทีนี้
วันนี้วันที่16เลยเนี่ย16พฤศจิกายน2565เนี่ยวันนี้เลขหวยออกแล้ววันนี้ เจ้าได้เลขตัวใดล่ะไอ้ผ้า
ว่า1991ละอาจารย์
1991เสียบางด่วน
ครับครับ
เลขล็อกเขาตัวน่ะ
นะ
เลขล็อกเขาอันนี้
มีอยู่บ่โอ้1991มีอยู่
ผมซื้อแล้ว1991เขากันได้ล่ะ
ไหน
เขากัน
เขาบ่ขายบ่
โอ้นี่เลขล็อกครับนี่ ก็เข้าทุกงวดครับ
เออ
ก็ดูเอาครับนี่มี อันวงกลม91เนาะ91 92 82เออเออเป็นสันเนาะ84ก็มีนี่
แต่74บ่มีเนาะอาจารย์
74บ่มีโอ้โอ้ยหาตัวยากเว้ยเลขล็อก มันออกงวดมันก็70ออกเนี่ยมันสิมีขายมันสิขายถ้าได้บ่ล่ะซื้อได้บ่ล่ะเขากันได้ไหนพ่า
1991น่ะ
1991เขากันได้ได้จ่ายครึ่งเดียวเด้อ
โอ้
ก็ความเชื่อส่วนบุคคลครับเป็นแนวทางครับ
ถ้ามันออกก็มันออกล่างเขาอ่ะ9119นะอาจารย์
เออเลขล่างนะผมว่า
ครับครับ
09นี่ก็บ่ขายเขาบ่ขายจ่ายครึ่งเดียว
09ยังบ่ขาย
บ่ขายจ่ายครึ่งเดียวเออ
แต่ผมมีศูนย์อยู่นี่
ผมมีศูนย์เด็กหนึ่งก็เลยเด็กหนึ่งกับเด็กหนึ่งก็มีศูนย์กันล่ะเลขหนึ่งก็มีค่าเป็นศูนย์เนี่ยนะ
เออ
เป็นศูนย์ได้คือกันหนึ่งหนึ่งอ่ะ
หนึ่งเขาก็ว่าหนึ่งแต่ว่าศูนย์เขาก็ว่า
ศูนย์ก็ว่าศูนย์คิดเอาแล้วเว้ยเดาไปบ่มีศูนย์บ่มีศูนย์
เออ
หนึ่งก็ว่าหนึ่งศูนย์ก็ว่าศูนย์แต่เออ
นี่จะดงนาป่า
งวดเมื่อกี้ก็ถูกอยู่
ครับ
70
ครับ
เขาของเขาอยู่
เขาแล้ว
เอาแค่นั้นเนาะพี่ผ้าเนาะ
ครับครับงวดนี้เขาว่า19
โอ้ยหาตัวยากเว้ยอยู่ป่าอยู่ดงเว้ย
โอ้ยนอนอยู่ดงไปแล้วนอนอยู่ง่าไม้เมื่อคืนนี่ก็ได้นั่ง
โอ้ จะแม่นเนาะเจ้าเนาะ มื้อเลขออก หานอนนำป่านะหมู่เนาะ
ว่าเทวุเทวดาเพิ่นจะมา
เว้าจักก่อนให้ฟัง เพิ่นฟังบ่ เอา หันหน้ามาแม่ เขาป่าไม้
ละพ่อลุงเอ้ย เข้าป่าไม้เอาปลายเทือนบ่หนอ หรือเสียเอาเดือนดาวไต่ต่างกระบองไต่ หรือเสียเอานกฮ้องต่างกองตีเสบ่ได้หนอ โอ้ย ละจันทาลาเอ้
โอ้ จันทรา โดขึ้นฮอดจันทราสิมาบอกหวยถูกหวยหน่อย
ไปเนาะ จังสิโจมนางขึ้นกองพรในทึกทา โอ้ย อุ้มไว้เจ้าดอยให้ปัดเมียนทาง โอ้ย ละคำเอ้ย ไฟเด้จังสิมาเนาะ ตัดไม้ธรรมท่อนก่อนท่อนพุน โอ้ย ละคำเอ๋ย เป็นแต่คำสุดแท้ ผจญใส่เสียสีคนเด้หนอ ขอขอบคุณเด้อ
ขอบคุณครับ ก็คิดถึงจันทราครับ ตายในสนามรบครับ ถูกทหารปืนใหญ่ยิงของเวียดนามยิงใส่เต็นท์สนาม จันทราเสียชีวิตครับ
เสียสละอยู่ผู้สูงผู้คูณ
ก็ผู้ซ้ำซองร่องแจ้งครับ
ครับ ครับ
ก็คิดถึงครับ พอนอนป่านอนดงก็คิดถึงจันทราก็ อะไรอาวรณ์จันทราครับ
ครับ ครับ
จันทราบอกหวยเด้อ ให้ถูกหวยเด้อจันทราเด้อ ขอบคุณครับท่านที่ติดตามชมครับ ครับ สวัสดีครับ ครับ ขอให้โชค
ครับ
โชคดีร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ครับ วันนี้ครับ มีความสุขทุกเวลาครับ สวัสดีครับ